สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ในช่องวดี ชาแนล นะคะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ และก็ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ นี่ก็เป็นผู้ป่วย เอส แอล อี ค่ะ วันนี้ก็ ลูกชายมา ลูกชายมา แล้วเขาก็ซื้อ โห ของโปรดของดิฉันค่ะเนี่ย ตำซั่ว ตำซั่ว แล้วก็ นี่ เดี๋ยวเราไปนั่งกินที่สวนหย่อม เพื่อบรรยากาศเนาะ กินด้วยคุยด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ คลิปนี้ ไม่ ไม่ ไม่ใส่หมวกเขาวิ่งก่อน แมวไป หมาก็ตามเลยค่ะ ของกิน <laughs> วันนี้ไม่ได้โชว์อะไรเลยนะคะ จะขึ้น เดี๋ยว ขอดูทางหน่อยค่ะ เดี๋ยวสะดุดบันไดร่วง วันนี้ก็มานั่งทานด้วย ทานด้วยค่ะ แล้วก็คุยด้วยเนาะ <sighs> วันนี้ลูกชายมาค่ะ ลูกชายสองคนเลย อ่า ลูกชายคนหนึ่งก็อยู่นครสวรรค์ ก็แวะมาส่งน้อง ลูกชายตัวเองก็คือพรพรหมยูโดค่ะ ชื่อยูโด ส่วนลูกชายคนชื่อต้อม เป็นพี่ที่น่ารักมาก เป็นพี่ที่น่ารักมาก ก็อยู่นครสวรรค์ก็เลยไปหน่อย เลยสิงห์บุรีไปหน่อยนึง ลูกชายต้อมเป็นเด็กดีมากค่ะ เป็นเด็กที่แบบดีมากค่ะ มีความกตัญญูกตเวที ดิฉันก็จะ เอ่อ ภูมิใจที่มีพี่ชายคอยดูแลลูกชายเนาะ คอยดูแลน้องยูโด คือน้องเขายังวัยรุ่นน่ะ ต้อมเขาก็มีอายุแล้วนิดหน่อย ก็หมายถึงว่าก็สามสิบแล้ว ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วไง อย่างน้องมันก็ยี่สิบกว่าเนาะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามค่ะ ยูโดอายุยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นก็มีพี่ต้อมคอยดูแล พี่ต้อมเขาก็ประมาณเป็นรุ่นพี่แหละค่ะ ก็เป็นมีความเป็นผู้ใหญ่ มีเป็นเด็ก มีความกตัญญูกตเวทีมาก ก็ให้ลูกอยู่ด้วยอย่างนี้ก็ดีค่ะ ได้ซึมซาบความมีกตัญญูกตเวทีจากพี่ต้อม ก็สบายใจค่ะ เห็นเขามาด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ คนเป็นแม่ก็สบายใจมาก คือเราอยากให้ลูกชายมีพี่มีเพื่อนคอยดูแลเขานะคะ เพราะเขาอยู่คนเดียวในกองพันเนาะ แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบยูโรลูกชายดิฉันเป็นคนที่แบบไม่ คือไม่ค่อยมีโรคความเป็นส่วนตัวสูง แล้วก็จะไม่ออกสื่อ จะเห็นว่าดิฉันไม่เคยออกสื่อ ดิฉันไม่เคยพูดถึงแล้วเขาไม่ชอบ ไม่ชอบออกสื่อเหมือนแม่ แม่ชอบมากเลย วันนี้ก็ นั่นค่ะ จะให้ดูเนี่ยเห็นปะคะเนี่ย ส้มมาใส่มาด้วยซะเฉย ไก่น่ากินไหมคะ ก็เดี๋ยวจะกินค่ะ เดี๋ยวคุยก่อนดีกว่า ก็เดี๋ยวเขานั่งกิน ทีแรกจะกินไปด้วยอ่ะ มันไม่เหมาะเลยอ่ะ ฟันปลอมเคี้ยวไม่ออกอ่ะ เคี้ยวทิ้งก็เจ็บ โอ้ เหงือกระบมค่ะ ยังไม่ชินอยู่เลยอ่ะ เป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ชินเลย วันนี้ก็ดีใจพิเศษหน่อยค่ะ ลูกกลับมา เขาอยู่ แต่เขาก็เรียนไปด้วยค่ะ ที่เขาทำงานเนาะ เขาเรียนไปด้วย เขาเลยไม่มีเวลากลับบ้านเท่าไหร่ ก็กลับมาเมื่อปีใหม่ แล้วก็เพิ่งมานี่ค่ะ ก็เดือนละครั้งมั้งคะ คือเขาเรียนเสาร์อาทิตย์เขาจะลาไม่ได้ วันนี้ เอส แอล อี ดีค่ะ ว่าไม่กำเริบ ไม่กำเริบสารอะไร ก็ตื่นมาไปดูสวน สวนผักสวนครัวดิฉันค่ะ กำลังเกิดดีจังเลย เดี๋ยวกินเสร็จคุยเสร็จก็จะไปฟัง YouTube แล้วค่ะ ป๋าหนุ่ย เทวดา พี่หลวงมาไกล เอ่อ Love Story ป้อมคนมองข่าว พนมจิต แสวงเครื่อง สิบ จี Unlimited News Mania แล้วก็น้องบุมน้อยร้อยเอ็ด แล้วก็จอนนี่ แฟมิลี่ วีออส ทนายสมเกียรติ ดูหมดเลยค่ะ ยมทูตชาแนล มุนี มุนี ช่องมุนีชาแนลด้วย มุนีอะไรทุกอย่าง ชื่อใหม่ ดูหมดเลยค่ะ แล้วก็หนุ่มสาวกกอก ตาชาญอะไรเงี้ยค่ะ ไปดู ไปกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ บางทีเขาขึ้นพร้อมๆกันก็ไม่ได้ดู หนุ่มสาวกกอก แม่แม่ป้าป้าทั้งหลายนะนะทั้งหลายนะ ก็ไปกดไลค์ให้เขา บางทีก็ไม่ได้อยู่ดูเขาแล้วค่ะ ก็กดไลค์ กดไลค์ให้ เดี๋ยวที่หน้ามีนัดหมออีกแล้วอ่ะดิฉันอ่ะ คือโรค เอส แอล อี นะคะ ยาสารสเตียรอยด์ที่กินอยู่อ่ะ มันจะเสี่ยง เสี่ยงมาก แล้วก็ยากดภูมิบางตัว กินยากดภูมิสองชนิด เพราะว่าแพ้ภูมิตัวเองใช่ไหมคะ ต้องกินยากดภูมิทุกวัน เช้าเย็น แล้วมันก็มีตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าตัวสเตียรอยด์หรือตัวกดภูมิค่ะ มันอาจทำให้ตาบอดได้ และตัวไอสารสเตียรอยด์อ่ะ มันก็จะทำให้ไตวายเฉียบพลันตายได้ อืม มีแต่หนักๆ แล้วยากระดูกทับเส้นประสาทก็แรงๆทั้งนั้นนะคะ แรงมาก คือทุกอย่างแรงหมดค่ะ ดิฉันกำลังดูว่าต้นกาฝากชนิดหนึ่งดอกสวยมากเลยอะเราไปฟันเขาทิ้งแต่เขามีหนามด้วยนะ โอ้ถ้ารู้ว่าดอกสวยงี้จะเอาไว้อะไม่ฟันทิ้ง นั่งอยู่แมกไม้นี่เป็นต้นมะขามค่ะสาขากิ่งก้านสวยนะคะ นั่นร้านนั้นนะคะ ตั้งเต็นท์เอาไว้ตั้งเต็นท์หน้าหนาวหนาวนี้ไม่ได้ตั้งเลยค่ะ หนาวนี้เป็นโควิดแล้วไม่ได้ตั้งเต็นท์เลยค่ะ น้ำมูกน้ำลาย ลองโควิดทำดิฉันน้ำมูกน้ำลายไหลย้อย ตอนนี้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะคะของบ้านสี่กอเนาะเขาก็หาคอนเทนต์กันเยอะ ก็คือเราจะพูดถึงไอ้จำเลยจำเลยที่ดาวเนปจูนเนาะ บ้านสี่กอที่ดาวเนปจูน จะพูดถึงไอ้จำเลยที่ดาวเนปจูนหน่อยค่ะ ก็ แล้วก็ไอ้พวก สาวกก็คอยเห่าหอนกันอยู่นะ มีคนขัดจังหวะพูดถึงไหนแล้วคะถึงสาวกที่ดาวเนปจูนใช่ไหม คือตอนนี้ค่ะก็มีไอ้ไอ้ผู้ชายคนหนึ่งกับเมีย คือออกมาเห่าหอนแบบแทนเจ้านายนะคะออกมาเห่าหอนดุดัน ดูแล้วก็ทุเรศลูกตา ทุเรศหูดูแวบๆ ก็แล้วก็มีทนายแก่ กับผองพวก ที่ดาวเนปจูนนะคะทนายแก่กับผองพวกที่ดาวเนปจูน โหแบบแสดงถึงแบบ คือคุณเก่งแค่เรียน จบมาแล้วได้ใบใช่ไหม ที่ ความคิดอย่างอื่นคุณไม่ไม่โอเคเลยอะ ความคิดทางสมองเรื่องอื่นคุณไม่โอเคเลยคุณเก่งแค่กฎหมายที่สอบได้มาเท่านั้นใช่ไหม ตอนเป็น ตอนทำอาชีพเนี่ยได้คนไหม ว่าว่าความให้ได้ไหมอะทนายที่ดาวเนปจูนเนี่ย การพูดการจาทั้งพี่ทั้งน้อง เหมือนคนไม่มีสมอง ดิฉันไม่ได้เรียนทางด้านกฎหมายมานะ ไม่ได้เรียนนะดิฉันอะ ดิฉันก็ไม่งี่เง่าเหมือนไอ้ทนายเนปจูน พี่น้องคู่นั้นเลย อืม แก่แล้วแก่เลยจริงๆคือคงจะเรียนเรียนเก่งอะสอบได้ใบนู่นนี่นี่นั่นมอเนาะที่ทนายที่ดาวเนปจูนอะเนาะแล้วก็ สมองคิดเรื่องอื่นนี้ไม่ไม่ได้เลยไม่มีเลย พูดจาเห็นแก่ได้แค่จะเอา เอฟ ซี ของไอ้ ไอ้จำเลยที่ดาวเนปจูนอะ แค่อยากได้ เอฟ ซี อยากได้เงิน YouTube แค่นั้นเองอะ คือยอมเสียศักดิ์ศรีมาพูดเป็นยาอ่อน ดิฉันไม่ได้เรียนอะไรมาดิฉันยังรู้เลยว่าที่คุณพูดนั่นมันเป็นยาอ่อนอะ ยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อได้เงินได้ทอง เสียงเด็กแว้นอีกแล้วค่ะ พ่อจับมอไซค์ไม่ได้แว้นตลอด คือห่วงจนไม่ห่วงแล้ว ช่างแล้ว ช่างแล้ว สุดแต่ใจจะไขว่คว้ากันเลยค่ะ พ่อ อืม เราสัญญาว่าเราแก่ตัวไปเราจะไม่ดื้อ <laughs> เราเหนื่อยใจ แต่ก็ช่างค่ะ ไม่ห่วงแล้ว เบื่อ ห่วงไปก็ซีเรียสเปล่าๆ กำลัง กำลังว่าเรื่องทนายเฒ่าแห่งดาวเนปจูนเนาะ ทนายสมองกลวง เก่งแค่เรียนกับสอบมา ได้ใบมาเท่านั้นนะ สมองด้านอื่นนี่ใช้การไม่ได้นะ ไม่ได้เลยอะ ยอมเสียศักดิ์ศรีอะ ศักดิ์ศรีไม่มีเลยค่ะ พูดจาอะไรออกมาแล้วเสียศักดิ์ศรีมาก แล้วเขาก็ยอมนะ หรือเขาไม่รู้ เขาไม่รู้จริงๆว่านั่นคือการเสียศักดิ์ศรี อย่างนี้ก็เรียกว่า เรียกว่าเรียนเก่งมา แต่ไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จเราก็จะไปดู YouTube แล้วเนาะ ขอบพระคุณนะคะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาดูคลิปค่ะ ป้า เอส แอล อี คนนี้ ก็มาเม้นมาอะไรบ้าง ก็ขอบพระคุณมากนะคะ คนที่เข้ามาเม้นด้วยเนาะ คุยด้วยเนาะ ก็เป็นกำลังใจค่ะ เพราะดิฉันทำคลิปก็คือคอนเซปต์ก็คือทำแล้วสบายใจ ทำแล้วมีรอยยิ้ม ทำแล้วเป็นการบำบัดผู้ป่วย เอส แอล อี คนนี้ค่ะ บำบัดทางใจ มีความสุขที่ได้ทำคลิปแล้วก็ ก็ยังมีความหวังเล็กๆว่าโอกาสหน้าอาจจะคนติดตามอาจจะถึงพัน ไม่รู้ตายหรือยังเนาะ กว่าจะได้ถึงพันน่ะ คง ไม่รู้จะยังอยู่หรือว่าตายแล้วอะนะ จริงๆค่ะ แต่ก็ถ้ายังอยู่ยังถึงพันแล้วได้ มันต้องทำชั่วโมงอีกใช่ไหม คงยากอะค่ะ แต่ก็ ก็ถ้ายังอยู่ก็จะทำนะคะ โอเคค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ติดตามทุกท่าน ขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาดูคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้ เอ่อ คนไข้ เอส แอล อี คนนี้นะคะ โรคพุ่มพวง เป็นหลายโรคค่ะ แต่ก็หนักสุดก็โรคนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอพรพระนะคะ ให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ครอบครัวอบอุ่นนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้สวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย